ลำเพลินโชว์ก็เดินทางมาถึงที่แวงใหญ่แล้วนะ ก็กำลังตั้งเวทีกัน นี่ครับบรรยากาศ ให้พี่น้องชมฮะ นี่ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวที มีบรรยากาศให้พี่ชมกันไลฟ์บรรยากาศ ครับเมื่อกี้ฝนตกมานิดหน่อยครับ เนี่ยฝนตกลงมา นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ มันก็บอกว่าให้กูเฮ็ดแล้วก่อนเนาะมันนั่งตกไอ้ไอ้นี่ก็ได้ <laughs> เออ ไอ้เวทีแล้วก็นั่งตก เออ เอามันรวด นั่นมันพอกระเทือนรถบ้านเฮาอีเขาได้บ่ ตกพอสำนี่ ไปสั่นกับพวกเราคู่น้องพวกเราแก่นๆ นี่ก็บรรยากาศนะ มาชมกันนี่บ่าวตุ้ยทีมงาน นำทีมมาถึง เรียบร้อยเนี่ย ไอ้ หกล้อจะคันอยู่นี่ก็หอมา
เมียเจ้าขายน้ำดีหลายเบิดแล้ว
มาเดียวกำลังมา
แม่นกำลังเฮ็ดน้ำ
บอกเขา
เบิดแล้วเฝ้าไม่เฮ็ดน้ำ
น้ำเบิดน้ำเบิด
น้ำเลย
น้ำเบิด ความกลับมา
สังกะสีหมองหันเฮาคือบ่ตรงกับศาลาโลด
ตรงสาราใส่
นั่นศาลาตัวนั้นมันจะได้เนี่ยที่อยู่เด้
บ่ซ้ำนี่ล่ะ
อืมซำนี้วะ
สั่งแล้วลังสียางว่าลังอาจารย์ว่าดันสลัด
บ่แม่นไอ้เอามันตรงนะบางทีมันตีโค้งสินะเฮ็ดตรงไปจังซี่นะ
ละ
อืม
เอียงเหรอฮะเอียง
ผู้ชาย เมื่อเช้าก็ลงคลิปถามหนึ่งไม่เพลงลิขสิทธิ์เอาไป
ก็เป็นบรรยากาศ
ไม่เพลงลิขสิทธิ์สองเพลง
ไอ้ในรถเดินรถไอ้หกล้อเขาเขาเนี่ยคันสองหรือสาม
รถของล้อเข้าหลังกี่คัน รถลังก็บอก
รถลังอืม
สองคันก่อน
แล้วก็รถลำโพงสองแล้วก็ปั่นไฟ
อืม
มีห้าคัน
อืม นี่ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมบรรยากาศ ไอ้ตอนนี้กำลังตั้งเวทีกันเอาไอ้ ผมมีเครื่องดื่มให้เขาบ่เนี่ย อ่ะ มีนั่น
อ๋อ
คือบ่เอาคือบ่เอ็มมากระตุ้นทีมงานนะ
นะ
คือบ่เอ็มมากระตุ้นทีมงานนะ เอ็มบอก
อ๋อนั่นเด้ขวดเขียวๆของเขาอยู่แถวพุ่น
นั่นแล้ว
ก็ซ้ำเรียบร้อยตอนนั้น
นั่นแล้ว
อยากเดี๋ยวลงมาให้
เออมาให้ทีมงานเพิ่นมันโดบมาอย่าง
โอ้โหมันขึ้นนี่ เอาคือเรา ว่าเร็ว แล้วเรานั่งก็มาจับเลย
ที่ไปรอสี่ทุ่ม สี่ทุ่มว่าสิได้เล่นสิเทสเสียงเทสระบบหาทุ่ม <laughs> เพราะว่ามันไว้ ฮะ เอามันจำเป็นแล้วฝนตกอ่ะ <laughs> ฝนตกใช่ไหม <laughs> วิกวิกขอผิดพลาดเด้อ ก็ไลฟ์ บรรยากาศให้ชมนะ ก็ ทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้ก็กำลังตั้งกระสอบเวทีกันนะกำลังขนอุปกรณ์ ลงจากรถฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นี้ครับฝนตกลงมาแป๊บหนึ่งอันนี้ก็ หยุดสนิทละ ครับวันนี้ที่อำเภอแวงใหญ่ครับเจดีย์ศรีแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นนะ เชิญชวนพี่น้องมาชมกันบัตรราคา ห้าสิบถ้าจำไม่ผิดนะประมาณห้าสิบ นะกรุณาชมวันนี้ ห้าสิบ ไอ้ รถไอ้ เอ้ย รถไอ้มันนั่นได้บน
เรื่องบาดนี้ล่ะเจ้าสาวน้อยเอ๋
นะ
เจ้ายืนมาแห้ง
มันผมมันมันให้พ่อไปง่ายซื้อดอกพ่อ พ่อให้นั่น
ไม่ตลาดแห้งก็แล้วจัด
อืม พ่อไป นั่น
ก็เลยไง
งาน
แต่ว่ารถตัวมันตั้งอยู่ที่ที่เนาะ
อืม ทีมงานแล่นมาไก่เมื่อยฮ้อนเออเลยเอาฝน ลงผมน้ำมันให้พ่อเย็นๆนี่จักหน่อย
ประมาณอยู่ที่ เตรียมกับ
ลมพัดไปซื้อดอก เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ ทีมงานตั้งเวทีกันนะช่วงนี้กำลังขนอุปกรณ์ลง เอาบรรยากาศทีมงานให้ชม อันนี้ข้างหลังนี่ หลังเวที หันหน้าไปทางเก่า ไอ้นี่เพิ่นเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่ามันไอ้หันไอ้
หมอลำเขาหันที่ตะวันตก
อืม
เอาหันออกข้างหน้าหันออกที่ใต้
ที่แรกก็ให้แม่นหันออกได้เขาสบายแล้วตั้งไว้คนงานไอ้ทีมงานอยู่ในศาลาได้ มันบ่ถือมันบ่ถือตำรา
ปีกายว่าตั้งคือไปอยู่ขาแล้วหันหน้ามัน
แม่นทุกปีก็ตั้งหันหันหน้าที่
เนี่ยเนาะ
เพราะว่าอย่างนี้เขาแจ้งว่า อันนั้นเขาเจ้าบ่ได้บ่ได้ถืออันนี้เขาเจ้าถือ เขาบ่หันหน้าไปทางทิศนั้น ให้มันหันหน้าไปทางนี้ได้ก็สบายแล้วคนงานเขาทีมงานเขาอยู่ในศาลาได้ อืมฝนตกมาก็สบายในศาลาบ่ต้องห่วงหยังเลย
บ่แม่นดอกเอาอยู่กับเขาเสียลงใส่กันเลย
อยู่กับเขาก็แม่เขาก็ แม่นอยู่กับเขาเด้เขาก็อยากให้ลงคุณว่ากัน ว่าเขาบ่นั่นเพราะว่าหันหน้าไปทางทิศนี้เขาบ่เอา
เอาว่าทางตะวันตกดอกเขาหันไหนไปทาง เหนือเวลา
นี่
เป็นว่า
นอกจาก ตั้งเฉียงบ่
ครับ
กลางเฉียง
อย่างที่เรา
อืม ก็บ่ได้บอกเขาว่าเฉียงเด้อเรื่องหันก็บอกว่าหันหน้ามาพี่เล่นนะ
อืม
เออ เราได้บอกว่าเฉียงหน้ามาทางไอ้นี่บ่ได้บอกว่าเฉียงเลยบอกว่าหันหน้ามาทางพี่เลย
ครับ
สื่อสารกันบ่ฮู้เรื่องเออเอารถเอาได้นั่นแล้ว
ครับ
ครับเบ้าตัวเองกันไปไสบุ บอกเบิ่งรถคนนั้นทีมงานไปจอดข้างหลังบ่
มีทหารนี่ก็มาล้ำท่านไหนมาจากคนนี่ตัวครับ
มีแต่ห้าน
มาล้ำมาอยู่มาเด็กไปที่ตรง
นะพอรับกันทยอยกันมาเรื่อยๆนี่แหละเลียนตามกันมา เพื่อห่านมันต้องมาก่อนเด้มันต้องเร่งอย่างที่ไล่สามชั่วโมงมันได้ตั้งห่าน
แม่น แม่นครับ
สามชั่วโมง วันยืมวันเขาเรียนอยู่ไอ้ อุบล
วนอยู่ครับ
แม่น
ไก่แม่อยู่เลย
สี่ร้อยว่าซั่นตัว
เพราะว่าทางหานแล้วมาเลยเพราะว่า
อืม เลยนั่นมันเลยนั่นมันเลยซ่า
ครับมาเลยก็ยังมาฮอดดึกอยู่นะครับอาจารย์
แม่นอืม นี่มันบ่ายสามแล้ว
ครับ
สามสี่ห้าหก เอาตีไปประมาณหกหกหกโมง
สามชั่วโมงก็แล้วสามสี่ชั่วโมงหกโมงก็น่าจะแล้ว
หกโมง บ่มีในอุปสรรคกันบ่มีแนวตกมาใส่อีก
บ่มีหรอกครับ กูเราปกปักรักษาดีพอแล้วว่าเฮา
อืม เขางงอยู่ขายบัตรสี่สิบบาทอย่างเงี้ยวะ
ครับ
ขายบัตรเขามึงแรงสี่สิบบาท
ครับ
สี่บาทหรือห้าสิบบาทคือกรรมการเขาว่างั้น เมื่อคืนนี่สี่สิบบาทเขาว่า ขายบัตรสี่สิบบาทจริงเหรอวะ
พอได้ทำบุญทำหลวงปู่ศาสนาเขาก็บ่ได้ว่า
บ่ทางอื่นบ่แม่นทางอื่นเขาลอยขึ้นนะ
ทางอื่นมันมีแต่ร้อยยี่สิบนะครับขั้นต่ำ
เออทางอื่นมันลอยขึ้นเบิดนะ เขาเลยงงว่าเขาจัดงานยังไงคือขายบัตรถือแค่นะ
ครับ
อย่างที่ไล่ก็แปดสิบมันบ่ล่ะ
ครับ
เลยบอกเขาว่าบ่เคยเก็บเก็บบัตรจักเที่ยในปีแรกที่เก็บบัตร
แต่สมัยตะกี้เนาะก็ ทั้งยามมื้อเว้นทั้งยามมื้อคืนนะครับตั้งแต่ตอนเช้าใหม่ๆนะครับคุณอาจารย์
แม่น
ถ้าเปลี่ยนล้ำอยู่ทงหมดแล้วครับ
ห้าเก้า
ครับ
ห้าเก้าปีห้าเก้า ถึงคำผุนถึงไอ้ยัง
เพื่อชีวิตเรื่องนาคาราวานเรื่องสุยางสุแนวครับ
อืมช้านั่นนั่นพงศิษฐ์ยัง ปีนั่นละปีห้าเก้าที่นั่นไอ้ ใช่ปีห้าเก้า โอ้ย รถเขานี่จอดไอ้หันหน้าไปทางคุณบ่ได้บ่ ได้บ่หันหน้าไปคุณได้บ่ เออหันหน้าไปทางคุณมันไอ้มันบ่ได้กินเนื้อที่นะ บ่เป็นหยัง ว่ามันเห็นเราเห็นมองข้างหลังมันโล่งกันนะก็สิว่าน่ะหันหน้าเข้ามันมันเป็น <laughs> ปันปันลักรถเขามาบ่ แล่นมาปันลักรถเขามา <laughs> เหยียบว่าสันเด้อ เหยียบเอาว่าสันยันแต่เขาเห็น
แต่พอเขาว่าคนหลายแต่
หลายครับพี่
ว่า เพราะว่าเราขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วว่าคนหลายหลาย
มันมีแต่ มันมีแต่
เอาเอาเอาไปแจกกันลูก เอ็มร้อย
ขอบคุณครับพ่อ
นี่
พอบ่ล่ะ
กินแล้วแข็งแรงไม่มี
บ่พอบอกเด้อ
เอาไอ้ขึ้น
เอ็มร้อยเอ็มร้อย
ชูกำลังก่อน โดบก่อน
ร้อยนะจะเก็บสองร้อยนะ
ครับผมครับผม
ห้ามเก็บสองร้อย
อาหารอยู่เลยไม่ใช่ไปเขาออกดีกว่า
เออก็เป็นก้อนเพราะนั่นก็คือเขาจับ
ครับ พอขยับให้มันแยงมาที่รถผมอยู่ไหนมันก็ได้กว้างขึ้นนี้
เนี่ยเอามาใส่
เอาอ่ะ อยู่ไปมาเรื่องเรื่องของเขา เอาใช้คือหอดหลังเรา พอมา ร้อยเจ็ด อันนี้โรงงานโรงงานพอเราผลิตเอง
อันนี้ทำเองนะเนี่ย
นี่เจ้าของโรงงาน
นี่เจ้าของโรงงานครับ
มหาเย็นเภสัช นี่แหละเจ้าภาพคืนนี้ มหาเย็นเภสัช
แมนตามแค่นี้เอาออกไปทางคุณเลยครับ
เอาออกเขาเลยครับมันจะได้เลือไหม
เออ
เบิดนี่แหละครับ
เออเอาออกไปหันเลย
เพราะว่าร้านค้ามันข้างหลังเขาก็บ่หลายเขาขยับไปติดร้านค้าแล้วครับมันจะได้ลือออกไหมเบิดหรอพ่อ
แมนแมนนะครับเอามาซื้อเอาไปรถ แมนครับ เออแมนครับแมน
อันวัน เขาอยากให้ได้คนหลายที่สุดแหละ
นะ อะไรดู ว่าเพิ่นออกไปว่าเป็น ต้นนั้นนะ โอ้รถไอ้
บนเงินดอกเสียบเขานี่รถเสียบเข้าข้างๆ
รถไอ้หัวรถบัสนี่จอดไอ้ของผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อจากของ
แม่จอดข้างล่างได้เลย
อันนี้ก็เทียบมันเสาไฟนี่รถรถนี่ อืม
อะไรครับพ่อแต่รถพาเขา
ยังไง
พ่อแต่รถพาเขา
อืมเดี๋ยวรถตู้รถพาเขานี้อีกใช่ไหม อืมอะไรก็มาบอกได้
บ่มีเงินครับอาจารย์
อืม ฮะไม่มีเงินต้องสปอนเซอร์ใหญ่
บ่มีเงิน เงินหน่อย
มหาเย็นเภสัชนี่เจ้าภาพเจ้าภาพใหญ่
มีอยู่มีมีอยู่ มีอยู่มีบ่หลายครับ
เออเจ้าภาพใหญ่ <laughs>
โอ้
นี่เจ้าภาพใหญ่คือ วันนี้
เดี๋ยวนะครับประมาณนั้นนะครับได้นะครับขอบคุณหลายครับพอเปิดทางรถไฟเขาที่
อืม
ตำตันละครับพอตอนยังไร
อะไรก็มันได้
น่าจะบอกประมาณนั้นที่บอกประมาณที่บอกกันครับ
เออ
รถพาเขาได้พอดีเนาะ
ได้นะ
แม่นบ่เขาบอกว่ารถพาเขาได้พอดีเนาะ
เพราะว่ามันไม่เคยเก็บบัตรสักทีไงมันเลยไม่รู้ว่า งานแรกไอ้ปีแรกที่เก็บบัตรไง
ธรรมดาแหละครับหมอลำแพงสามสี่แสน
อืม ไม่ เก็บแบบแบบเกรงใจเขาด้วยนะเนี่ย
มันเก็บใจ
บอกว่าไม่ไม่อยากจะเก็บเขา เกรงใจเขา
เป็นอย่างต้องเก็บแต่ยามละเมินโซ่เนี่ย
ฮะ
อันคือว่านะครับ กับเกรงใจมันครับไม่เคย
แหม่ไม่เคยเก็บบัตร
เข้าใจ
จัดงานมาไม่เคยเก็บบัตรก็มีชมฟรีตลอดไง ก็ แต่ก่อนก็คำพุนมาทุกทีก็คำพุนก็อยู่บ้านใกล้ๆกันก็อำเภอเดียวกันคำพุน
เมื่อนี้วงหนึ่งแหละยวนศิลามันบอก
ศิลาเนี่ย
พอเมือง
เออ ไม่เคยเขาก็เขาไม่ลึกยังไงเขาก็นั้น เคลียร์กัน ฮะเคลียร์กันมันแล้วเด้อเคลียร์กันมันแล้วเด้อ <laughs> เคลียร์กันมันแล้วเด้อ แจ้ง เออ อาชีประมาณนั้น แจ้งแล้วมั้งคือ
ที่หาสิบเก้าเลยบ่
ตีห้าละประมาณ
ที่หาสิบเก้าเลยบ่
ต้องถามเราคุณละถามผู้เขาไว้นั่นละเออ คือถามเราคุณละถาม ตีห้าสิมันจะหกโมงกันเขาเท่านี้
ตา
อืม มือ มือเล่นใส่บัตรมือ
มือบ่มี
มือบ่มีโอ้ยเรื่องยังไปไกลดอกมือบ่มี
นั่นล่ะ
เออ มีหยังดอก ว่ามือมันมีงานกัน อืม อืม เออ นี่ก็เอาบรรยากาศมามาให้ชมฮะ นะครับบ่าวตุ้ยก็อยู่นู่นคุยกับไอ้ กรรมการเขาอยู่นู่นนะ
นอนกีฬาไป
โนนศิลาบ้านหินบ่บ้านหินบ่บ้านหินนี่ยังกัน
บ้านว่าบ้านถนนค่ำ
เออ
อยู่กันอยู่รอกัน
บ่โจมาบ่บ่
เขามา มาเขามาอยู่เฮีย วันที่หาลำอยู่บ้านเนี่ย ออกจากไปกันบ้านเนี่ย
เอา ลูกสาวไล่มาอยู่วงสองเราแม่นบ่ว่าโจฮะองค์อิงไล่มาอยู่วงสองเราแม่นบ่
โอ้ย มาเขาอะไรหนี
ไปอยู่ไส
นี่
<laughs>
หายาไปทีไร
หอบมุ้งหอบมันนี่หนีไปจะใส่เรา
เขาบ้านเขาไม่เขาไล่หนีอีก จักว่าอยู่รอลงเทียนจักว่าอยู่รอลงฝัน
หมูหยอง
อันที่เราหอเขาสะพานลอยแหม่ตะเลียนตรง
เอาเอาอันนี้รักรักเราเนี่ยรักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นน่ะนะ <laughs>
ยางขึ้นสะพานลอย
เออ
ไล่ดีพอดีเขาเนี่ยปืนยิง
อืม
ยิงตายอยู่
ไม่เป็นเจ้าชู้ได้ล่ะรักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้ได้ยังไง <laughs>
เนี่ยครับ ขันเราตกมาสักมีแดดออกมาเนี่ย พอดีเลยย่ำแรง
ว่าไงครับน้องพอเนาะ
บ่ไงพร้อม เปียกดีพร้อม ฮะ บ่มาดอก เรา เรามาเยือนเรา ดีใจว่าหมอลำสิบ่มาฮอดขอนแก่น
ผมมองยาว ฝากบ้านผมไป แห้งกันบ่ หากันโดดโดด เดี๋ยวว่า
ขนาดขึ้นนี่ แต่ขึ้นมารับความกันที่ที่แสดงกันขึ้น มันโยนก็ได้ล่ะ ได้ มาจากเจ็บ
ยังเลย
เดี๋ยวมันก็แห้งดอกวะ
แห้งเดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวฝนมันก็แห้งนั่นแหละ อันบ่ตกมาสำเนียงบ่เท่าใดดอก อืมวิธีเขานั่นนะ
มันก็ใส่ระบบเคน
อืม
ยกขึ้นยกขึ้น
ตีไปสี่ร้อยรถ
จากบ้าน จากบ้านสืบไป
จากพิกัดมาฮอดนี่เล่นบ่
จากคุณจากคุณเขาวัน ที่ร้อย เจ็ดโล
สิ
เขาหอดเลย มาหอดวัดเลย แต่ว่า จับมาหอด แค่เพื่อน ยี่สิบโล
ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ
เมื่อมามีสาวหน่อยบุกขอนแก่นเล่นวะ สาวหน่อยทั้งสองพวกนี้ขอนแก่นเลย
เอออยู่ขอนแก่นเบิดเนี่ย
มีไหมดี
เดี๋ยวตกให้แค่นี้
นุ่มตะกัน